พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
บางบ้านมีบุญวาสนาไม่ต้องห่วงบุญแปลว่าความสุขแน่นอน คนที่ไร้ความสุขไม่มีบุญวาสนาแล้ว ลูกจะก่อให้พ่อแม่เดือดร้อนตลอดชีวิต ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ก็ขอฝากท่านทั้งหลายไปไปแก้ได้อย่างกรรมฐานถ้าผ่านท่านกลับไปท่านก็เลิก ไม่เอาแล้ว เพราะว่ากรรมฐาน ยาก ไม่อยากทำ อยากได้ของง่ายๆทุกคนอยากได้ของง่ายๆมีไหมของดีของง่ายแล้วมีไหมขอประทานโทษของดีราคาถูกมีไหม ของดีราคาถูกมีไหมขอถาม แล้วของเร็วๆเนี่ย ราคาแพงไหม ยากมาก ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วยคนเรามันมองในแง่ต่างๆไม่มองในแง่ดี ดีเนี่ยแสนจะยากลำบากมาก ไม่ใช่ของง่ายเลย คนเรามีสุขได้มาจากความทุกข์ ความเจริญได้มาจากความเสื่อมแน่นอน ความทุกข์ความยากความลำบากได้มาจากอะไร แน่นอน นี่แหละคุณพระศรีรัตนตรัยยึดเหนี่ยวทางใจตลอดชีวิตท่านจะมีแต่ความสุข ความสุขคือเป็นบุญ บุญญกรรม สร้างบุญให้แก่เกิดต่อตัวเอง ถ้าจะอยู่เย็นเป็นสุขตลอดเลยการไม่ไม่ใช่อยู่ร้อนนอนทุกข์ คนที่อยู่ร้อนนอนทุกข์หาความสุขไม่ได้เลยนะ ขอฝากญาติโยมอุตส่าห์ตั้งใจฟังสักนิด โยมจะเข้าใจความดีทำได้ง่ายไหม ความชั่วเนี่ยทำง่ายที่สุดแต่ก็ไม่รู้ว่ามันชั่วเพราะทำตามอารมณ์ ทำตามใจตน ตามสายชนน้ำไหลไปตามใจตัว มั่วอบายมุขหาความสุขในสังคมโดยไร้สาระขาดเหตุขาดผล ไม่เป็นมหาบัณฑิตแห่งเมืองมิถิลานครแต่ประการใด ไหนเลยแล้วจะเป็นมหาบัณฑิต ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเองท่านมาเนี่ยขอให้ตั้งใจเนี่ย ท่านปฏิบัติได้ท่านจะได้ถึงพ่อแม่ท่านนะ บางทีพ่อแม่เนี่ยทะเลาะกันแยกกันอยู่ ลูกสามคนมานั่งปฏิบัติทำให้พ่อแม่เวียนว่ายตายเกิดกลับมาพบกันใหม่ กลับมาอยู่กัน แล้วก็มาดูแลลูกต่อไปมีเรื่องเล่าเยอะแยะที่วัดนี้ เป็นบุญถ้าคนไร้บุญวาสนาอยู่ร้อนแถมนอนทุกข์หาความสุขไม่ได้แล้วนี่แหละเสียใจด้วย แถมไปอยู่รอนนอนทุกข์ มีความสุขไหมบ้านใหญ่อย่างก็วัดอย่างก็วังแต่ไม่มีความสบายเลย ไม่มีความสบายเลย อะไรหนอสบาย บ้านไอ้เงาะบ้านไอ้สังทองรจนาอยู่ใกล้ไร่ไปนาหลังเล็กเดียวมีความสุขตลอด เพราะไอ้สังทองมันมีปัญญา คนมีปัญญาแหละอยู่เย็นเป็นสุข คับที่ก็อยู่ได้คับใจอยู่ไม่ได้นี่สังทอง แต่ไม่ใช่หมายความว่าคนเรานี่ชอบสบายดีกันทั้งนั้นถูกต้อง หลายลองคิดย้อนยุคในตัวของท่านดูสิเป็นอย่างไร แต่คนไหนอดทนได้ผ่านพ้นจากความทุกข์ได้เนี่ย แต่อดทนไม่ได้เนี่ยมันมีแต่สะสมความทุกข์ ไม่มีความสุขในจิตใจจะประการใด
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง